เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าพืชผลที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยโตหรือมันตายเราแบบปลูกอะไรลงไปบ้าง อันนี้ที่ทุกคนเห็นข้างหลังนี่ก็คือมะขามนะคะ ต้นนี้ก็เป็นมะขาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะละกอแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงที่ปลูกตั้งแต่แรกเลยค่ะ ส่วนข้างในตรงนี้เราเตรียมที่ไว้สำหรับปลูกส้มโอนะคะ เราไม่ได้ ทำโคกหนองนาอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะคะ เราตั้งใจจะเอาตัวนี้ทำสวนเนาะ เป็นสวนส้มโอค่ะ แล้วกำลังรอพันธุ์อยู่นะคะ ก็เลยเป็นโล่งๆอย่างนี้เนาะ ข้างๆนี้ปลูกมะละกอไว้แล้วค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวแกงพันเตี้ยที่เรา ลงคลิปปลูกครั้งนั้นนะคะ ตอนนี้เรามีระบบน้ำให้เขาเรียบร้อยละ แต่เป็นระบบน้ำที่ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ เพราะว่าฝนตกดีมากช่วงนี้ อันนี้คือต้นมันเบอร์รี่นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคะ ที่เนี่ยมันจะมีพันธุ์อยู่สองพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ไทยกับพันธุ์ของญี่ปุ่นเนาะ ก็มีคนให้มาก็เลยเอามาเสียบดู โอ้โห มันผ่าแล้งมาปุ๊บงามใหญ่เลยนะคะ สูงมากเลยอะ ก็จะเก็บถึงหรือเปล่า อาจจะต้อง อาจจะต้องโน้มหรือเปล่าพันธุ์นี้ เขา จะมีแบบมันเบอร์รี่เขาจะให้โน้มแล้วก็ริดใบแล้วมันจะดก คิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์นี้แหละที่ต้องต้องโน้มนะ เดี๋ยวก็เอาไว้รอดูค่ะ เออ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะคะ อายุประมาณปีครึ่งสองปีอะไรทำนองนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีหน่อหน่อแบบหน่อเยอะมากเลย เราปลูกไว้อยู่ประมาณสาม สามกอนะคะ คือ แนะนำนะคะ ใครที่คิดจะปลูกไผ่กิมซุงเนี่ยต้องดูดีๆ ไผ่เนี้ยมันเป็นไผ่ที่ทำประโยชน์จากลำไม่ค่อยได้ เขาจะต้องแต่งตลอดเวลา คือกินประโยชน์ของมันก็คือเอาหน่อไว้ใช้อย่างเดียว ขนาดส่งโรงงานเนี่ยเขายังไม่ค่อยรับเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันกรอบ ใครที่คิดจะปลูกไว้เนี่ยก็คำนวณดีๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือกิ่งมันรก กิ่งมันรก มันไม่เหมือนไผ่ตรงนะคะ ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ มันไม่ค่อยรก แต่ก็ดีหน่อยที่ตัวนี้มันไม่มีหนามนะคะ เพราะว่าที่หมู่บ้านเนี่ยก็มีคนเพิ่งจะโละไผ่กิมซุงไปเหมือนกัน เพราะว่า เหมือนถ้าเกิดเราเก็บหน่อไม่ทันอย่างเงี้ยนะคะ กอมันจะ กอมันจะรก กอมันจะใหญ่ มันจะทำงานยากนะคะ ก็อันนี้แนะ แนะนำไว้เฉยๆนะคะ มุมนี้ทุกคนจะเห็นชัดเลยว่า มัน มีกลิ่งเยอะ ที่ทุกคนเห็นข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือต้นขี้เหล็ก อันนึงเป็นขี้เหล็กสารกับอีกอันนึงเป็นขี้เหล็กกินนะคะอ่าสองต้นนี้ได้สามปีแล้วนะคะ ขี้เหล็กเป็นอะไรที่โตเร็วมาก ตอนนี้ก็ทำด้มได้เรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนดู นี่ อันนี้เป็นรถของคนงานที่มาช่วยปลูกอะไรต่ออะไรในวันนี้นะคะ อ่ะนี่ โอเคเลยนะ เป็นร่มได้เลย โตเร็วด้วย ตรงนี้เป็นโซนมะม่วงนะคะ ก็จะมีมะม่วงแล้วก็ส้มโอเล็กๆน้อยๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยมีลูกหมดแล้วนะคะ เมื่อฤดูที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ให้ลูก เยอะมากนะคะ เยอะจนโดนลักอะ่ะ ปลูกแฝกมันดียังไงนะคะ นอกจากมันจะช่วยกันดินพังทลายแล้วเนี่ย มันยังเอามาทำเป็นหลังคาได้ด้วย อันนี้เราก็เป็น เป็นแฝก โอ้ย เป็นแฝดวะ เป็น อันนี้เป็นแฝกที่เราเอามามุงหลังคาต่อกับกระท่อมหลังนี้นะคะ อย่างที่เอ่อเล้าไก่ที่บ้านเราที่เราเคยลงคลิปไปเนี่ย เราก็ใช้แฝกจากที่นี่นะคะ เอาไปมุง